ครับพี่กำลังเช็คให้นะครับของพี่เพิ่งได้เช็ควันนี้นะเมื่อวานทำอีกเครื่องหนึ่งรุ่นเดียวกันนี่แหละนะครับเสร็จไปแล้วนะครับ ตัวนี้ของพี่นะ จอมันแปลกนะ เครื่องมันก็โหลดนะครับ เครื่องก็โหลด เสียงก็น่าจะปกติใช่ไหมพี่นะผมลอง อ๋อเสียงก็ปกตินะ ไม่ใช่สตอ เป็นภาษาอะไรมัน ไม่ใช่ภาษาปกติอ่ะ เราจะปิดใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหลดปึ๊บ ดัง ตรงนี้มันจะเลื่อนโหมด เลื่อนโหมดปกติ Special Preset Set User User ไม่เห็น Preset เห็น เลื่อนโปรแกรม ไอพวกการทำงานโปรแกรม ดูแล้วเหมือนจะปกติโอเคนะครับพี่นะ มีหน้าจอนี่แหละที่มีปัญหานะครับเดี๋ยว ทำหน้าจอได้ก็น่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ว่าจะได้หรือเปล่าอาการนี้ไม่เคยเจอเลยพี่ อาการในตัวหนังสือที่มันแบบเพี้ยนขนาดเนี้ย นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับพี่เดี๋ยวลองทำให้แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ ครับพี่โอเคแล้วนะของพี่โชคดีนะครับ ลายปริ้นยัง ไม่เสียหายมากนะครับแล้วก็วงจรยังไม่เสียหายมากนะครับไอตัว จอนะครับ ก็ มันยังใหม่อยู่เลยนะเครื่องของพี่อะนะครับใหม่เลยนะ นี่เปิดนะครับ เปิดปุ๊บ แบตยังโอเคอยู่นะครับเปิดมาก็ใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยโอเคเลยตัวเนี้ย ซ่อมไม่ง่ายนะจอเนี่ยครับ บางตัวส่งมาก็ ซ่อมเท่าไหร่ก็ซ่อมไม่ได้นะบางตัวนะ บางตัวซ่อมกว่าจะได้นะซ่อมยากนะ ของพี่โชคดี ว่ามันเป็นจุดที่ เคยซ่อมแล้วก็เคยมีปัญหาแล้วแก้ได้จบนะครับ เนี่ยครับ นะภาษาไม่เป็นภาษาแบบนี้เลยนะตอนแรกนะปกติมันเพี้ยนมันก็ยังเป็นภาษาเดิมปกติแค่ไอตัวหนังสือมันขาดไปนะครับ ของพี่มันไปขาดไอจุดสำคัญเป็นตัวการ์ดที่อ่านตัวหนังสือนะครับ นะโอเคเลยชัดเลย ใหม่เลยดูใหม่เลยของพี่ เรื่องโปรแกรมเดี๋ยวก็เอาคงเดิมของพี่นะ ฟังดูก็โอเคครับพี่เดี๋ยวไปปรับเล่นดูนะครับผมว่า นะพวกนี้ปรับได้เยอะเลย ชอบไม่ชอบดีไม่ดีอยู่ที่คนใช้นะเรื่องโปรแกรมนะเดี๋ยวพี่ไป ปรับเล่นเอานะครับ ตอนนี้มันดูรู้เรื่องแล้วปรับง่ายแล้วนะครับ อันนี้เป็น preset อยู่นะครับเป็น preset อยู่นะ ตรงนี้เป็น user ที่พี่ปรับไว้ นะครับ ตัวนี้มีแต่โปรแกรมเพราะๆอันนี้โหมด รูปแบบ แบบ room ตัวนี้ อันนี้แบบเพจ เนี่ยใสเลยตัวนี้ ใสเลยตัวนี้ อันนี้ก็ชอบเลยเนี่ย ใสดีตัวนี้ Special
ฉันเลี้ยงดูไงก็น้อยกินหอยกินปลาจากริมทางชีวิตพอเพียงแบบนี้สองคน ตกลงไหม
ก็โอเคนะครับพอดี special
มาเที่ยวดอย อย่า
โอเคครับพี่สรุป เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นผมเช็คล้าง ให้ทั้งหมดแล้วนะครับเช็คล้างตัวเครื่องให้ด้วย ตัวนี้มันจะชอบมีปัญหาเรื่องเสียงออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ แล้วก็เสียงจะไม่ ค่อยเต็ม ทีนี้ผมปรับให้เสียงเต็มแล้วเดี๋ยวพี่ลองไปใช้ได้ดูใหม่นะ ปรับ พี่เซนเสียงเข้ามานิดเดียวก็ดังเลย มากเลยปกติจะต้องเซนเยอะนะครับอันนี้ผมทำให้เสียงเต็มเลยนะครับผม สรุปเสร็จเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยว ผมประกอบ สมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับพี่นี่ให้ดูภายในนิดนึงนะของพี่คือได้เครื่องมาดีเลยนะเครื่องภายในใหม่เลยนะโอเคเลยนะครับใหม่ ใหม่เลยนะครับภายในนะให้ดูนิดนึงนะครับ กำลังย้ำในจุดที่เคยมีปัญหาอยู่นะครับ เช็คแก้ให้นะครับ คือเหมือนทำเผื่ออนาคตไปให้พี่เลยนะครับ ตรงนี้ในจุดไหนที่เคยซ่อมมาแล้วมีปัญหาก็ผมก็จะทำให้เลยนะครับ ใหม่ดีครับเครื่องพี่นะครับให้ดูนะครับภายในนะ เผื่อไม่เคยได้แกะดูนะอยากเห็นนะ โอเคเลยนะครับ เครื่องนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้งานได้สมบูรณ์ เดี๋ยวผมประกอบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีครับ ครับพี่เรียบร้อยครับพี่ใหม่ใหม่เลยนะของพี่นะ body ภายในใหม่หมดเลยเครื่อง เปิดนะครับ โหลดนะครับ ตัวหนังสือครบชัดหมดนะครับ ของพี่อ่ะโอเคเลยนะครับ เป็นหลายจุดนะ แต่ว่า พอแก้แล้วโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ เสียงตามเดิมของพี่เลยนะครับ เสียงเต็มกว่าเดิมนะ เดี๋ยวพี่ลองไปลองใช้ดูพี่จะรู้นะครับ จากปกติที่พี่เคยเซ็นมา ผมชอบอันนี้ ใสดีนะครับ ที่พี่ปรับไว้นะครับ อันนี้ก็น่าใช้อยู่นะครับ เติมนิดๆอะไรเงี้ยนะครับ
ตาเหมือนเสกดาว
โอเคครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวคุยกันต่อในไลน์แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งกลับได้เลยครับพี่
ทำบุญร่วมตน
ครับพี่
มาสร้างกุศล
1 2 3ผมหมายถึงอันนี้นะ ปึ๊บอย่างอันเนี้ย2เนี่ยรูมเนี่ย2บนสุดเนี่ย1นะผมว่าโอเคแล้วบน1โอเคนะผมว่านะ2เป็นรูมเนี่ย อันเนี้ยผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วลงมาเป็นเพจ3อันนี้ผมชอบเลยนะโอเคเลยนี่ ส่วน4หมวดที่4 special มัน ไม่ค่อยมีอะไรหรอก special มันเป็นพวกเอฟเฟกต์แปลกๆอะไรเงี้ย
หลับตาก็เห็นหน้าคุณ
นะครับ 1กับ3โอเคนะผมว่า
อยู่ ไม่ เว้น
2นี่ปรับแก้สักหน่อย เนาะ
ฉันอยากให้คุณได้เห็นว่า
นะครับ
ใจไม่เคย
อันนี้อันที่2นี่ผมว่านะ
แต่คุณไม่เห็นวี่แว
อันนี้คือแบบเดิมที่พี่ปรับไว้นะครับ
วตัดไม่ขา ดพระโสสวัสดิ์ผูกพันอย่างคุณยินยอมกับฉัน แล้ว
แล้วมันหายเลยไม่มีหางเห็นไหม
ฝันซะจนเพลิน หัวใจแป้วรักไม่
ถ้าได้ยินเสียงแป๊ะๆมันไม่ใช่อะไรนะไม้ตียุงนะครับพี่
อย่างไร
อันนี้นะของพี่อันนี้คืออันที่พี่ปรับไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับดูให้ใหม่
ทำไม ฉันจึงคอย หรือว่า ฉันบอกว่ารักเธอ
นะครับ ครับพี่ปรับให้แล้วนะอันนี้นะโหมดที่2นะโหมดรูมนะครับ อันนี้ที่ผมปรับนะ
พระโสสวรรค์ผูกพันอยากคุณยิ้มย่องกับฉันเท่านั้นก็สุขใจแล้ว เก็บ ไปฝันซะจนเพลิดแพลวคิดไป แล้วหัวใจแป้วรักไม่มีแล้วที่รักคนดีอย่างไรหัวใจ
หางจะยาวหน่อย
รักเธอ ต้องเธอ สิ้นหวัง
ใสๆนะครับ
เธอไม่
มี reverb
รักก็ยังเป็นเรียน
มี reverb กระเพื่อมหน่อย
รู้บ้างว่ายังมีฉัน
reverb echo กระเพื่อมนิดนึงครับ
แอบมอ
มันเหมาะกับทุกแนวนะเสียงสไตล์ประมาณนี้นะครับ อย่างเพลง ลูกทุ่งก็ใส่เยอะหน่อยนะเพลงสตริงเพลง ธรรมดานี่ก็ ใส่น้อยหน่อยนะครับ โอเคครับพี่ประมาณนี้อันนี้นะ
ว่าเราทำให้เจ็บทุกที
โอเคครับ